เลเซอร์ดากอน
วันนี้เราจะพาลง COP ใหม่นะครับสวัสดีครับ
ของพ่อค้ากับเจเน แล้วก็ชาโดว์คอสอบิ
นี่พบกับผมคนบ้านหน้าเซเว่นนะครับ นี่เราจะ
ไฮเปอร์โนวิดที่เหลืออันเก่า
ลงดันใหม่กัน
ที่เหลือเอากลับเก่า
COP ใหม่
ฝากเก่ามาใส่
COP ใหม่ COP ใหม่ที่ไม่ใช่ COP นะฮะ โอเคแล้วก็ warp มาที่พอนนะครับ แล้วก็เข้า warp มานี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราไป ซ้ายนี้นะฮะ เพื่อนบอกผมจำทางได้แหละ นี่ก็มาคุยกับ NPC ตรงที่ทำ quest นี่นะครับนี่พอเราคุย NPC ตรงนี้เสร็จมันจะมีนักเวทขึ้นมา ให้เราเลือกคำว่าเรียก มีนักเวทขึ้นมาเห็นไหมน่ารักซะด้วยนักเวทคนเนี้ย แล้วก็ไปยังนี่นะ ข้อแรกนี่ warp ไปเลย เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกเปิด warp ที่ตรงนี้นะครับ คุยกับ NPC คนนี้ครับแล้วก็นี่เลือก
Enchant Ticket
ต้องการ เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บ
กัมมันจะถูกลงไหมมันมีดรอปด้วยนะ
เราก็ไปทางซ้าย นี่ครับทางซ้ายสุดแล้วก็ลงมา
ถ้ากำถูกลงก็แรงว่าเอ็มขึ้นเลยดิ
มันก็ต้องใช้ความละเอียด
ไม่มันมีในกล่อง
ซ้ายสุดนะครับ
ขึ้น
แล้วก็บีวิงไม่ใช่บีวิงกดวิ่งไปที่ขวาล่างครับ ขวาล่าง
ไอ้สัตว์
ขวาล่าง
ตาลเทขายของแล้ว
เฮ้ย
แหลก
ขายของชูล่าทั้งตัวเฮียเกรดเอทั้งตัว
เฮ้ยเดือดจัด มันจะตัน
สารอะไรไม่เล่นเลนเวิร์ก
แหละ นี่ครับไปเสร็จแล้วก็เลือกคุย NPC คนนี้ใส่หมวกดำๆเลยนะ
เลนเวิร์ก โคตรโคตรนี่เลย
เลือกเข้าไปยังนี่นะเข้าไปอย่างนี้ ก็เลือกได้
โคตรดึงดูด
แล้วก็กดที่ warp นี่ครับแล้วก็เข้าได้เลย เอ้าไม่เข้า เอ้าไม่เข้าโอเค เอ้าไม่เข้าคืออะไร อ๋อมีคิว ก็ buff ให้เรียบร้อยแล้วก็พอเรา buff เสร็จ
เอ้ามีข่าว
แล้วเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย อ๋อมันติดไอ้นี่เลยติดคุยเลย แล้วเป็นแล้วก็ข้ามมาทีนึง แล้วเดี๋ยวจะมีซอมบี้มาแล้วก็กดคุยกับมันต่อ นี่ สนุกสนุก โอ้ยตายจริง ตายจริง ที่ตายนะเนี่ยครับ ครับผมแล้วก็ฆ่าให้เสร็จฆ่าให้หมด
เศษโปรเทค65M เองนะ 60M อืม มีกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
อย่าบัฟหมดแหละ แล้วก็คุยที่ผีพอคุยตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเข้า
เนี่ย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 
warp ที่บันไดตรงนี้นะครับ คุยที่ผีไปก่อน นี่จะติดแมงดาแมงโดติดแมงโดด้วยนะ ต้องระวังครับ ไม่ครับติดละเรียบร้อย เราจะเคาะอิมแบบมีหลอดกันนะฮะแล้วเราจะแบ็กสไลด์นะมีหลอดด้วยเห็นไหม อย่าง อุ้ย
ไอ้ skill นั้นมันแก้ได้ด้วยการไล่แอสซัมคืนนะ
จริงเหรอ นี่ต้องเอาเบียมาเดินตามด้วยแล้วเนี่ย
มันคล้ายๆกับการโดน nerf ไอจิแล้วก็ไล่จิเพิ่มแค่นั้นแหละ
ติดแมลงโดเรียบร้อยครับผม ที่16วิละ15นี่ไอคิที่เราต้องการนะฮะนะฮะ ชอบจริงๆเลยฮะ เดือดๆเลยฮะ ค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเก็บกุญแจได้เราจะเปิดประตูนี้ได้นะนี่เห็นไหมเปิดใช้งานถ้าเรามีกุญแจนะ ถ้าเรามีกุญแจจะเปิดใช้งานได้ปัญหาคือเราไม่มีกุญแจ กุญแจหาจากไหนหาจาก
ไม่นะ
NPC ตามทางครับ
เอเทอร์ดัส 5,000
มี
เดือนละ5,000เหรอ
เหลือ 5,000
นี่ไงกุญแจใ
ซื้อ
เอฟ
ช่เปล่าวะ
อ้าวแต่ขายหมื่นกว่างงสัส
อ้าวดอก
อ๋อ
หนึ่งฮะ
เอาราคาขึ้น
ต้องกดคูณไหมเนี่ย
ราคาน่าจะไม่นิ่ง
เราลองกดคูณได้ไหม ไม่ใช่กดแบบ HE กัม ลองกด HE กัมดูแล้วกัน เผื่อดวงเราจะดีเหมือนตอนที่เราตีบวกนะฮะ ดวงเราดีมาก16คลิกไม่ตีสักคลิกเลยนะฮะ มาจาก ดวงเราดีอย่าบอกใครเชียวบอกไม่ได้อายเขา เพราะว่าของเราไม่ค่อยมีครับ damage เราก็เลยไม่ค่อยแบบวันที่เท่าไหร่
เอ้ยหลงโค้ก
มีโนโต้
เฮ้ย มันอยู่นากาเหรอครับ
เอ้ยทำไมซิลูเนียมเขาซื้อกัน2,000เลยวะก้อนเล็กอ๋อก้อนใหญ่นี่หว่า
เฮ้ย
ก้อนใหญ่ก้อน60,000เฮ้ยไม่ใช่ อาโดดิ
โดริคอนเลยดิ
เดี๋ยวนี้มัน
ก็ซิโรเนียมันถูกกันเลยถูกแบบถูกเป็นขี้เลย
เออ ไม่ต้องถูก
ไม่มีอะไรตกเลยครับนี่กด HE แล้วเนี่ย บอกแล้วดวงเราเป็นคนดวงดีแล้วครับวาร์ป พอเสร็จแล้วจะมีบอสตัวนี้ออกมาต้อนรับเราให้เราคุยไปก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็จะปล่อยเราไป แล้วก็ให้เราเดินใหม่ เราไม่มีกุญแจสักดอกเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย มีแต่ดอกไม่มีกุญแจเข้าเลยดูดิ เข้าไปเจอกับบอสไม่ได้เลยครับไม่มีตัวอย่างให้ดูเลย
โอ้ยเฮีย
วาสนาเนาะ
ทำไมกูเดินไม่ออกวะ
ติดแมลงโดอีกแล้วฮะเห็นไหม แมลงโดทุก กระไดเลย
ไม่มีคนมีอาโดไว้ตรงนี้
โอ้แบ็คสไลด์
ได้ของโมเปล่าวะ
อะไรนะ
อาโดก้อนใหญ่ตรงนี้ได้ของโม
ผมชอบเดินคีที่ข้อมันหน่อยมันไม่แรงอ่ะ สนุกนะคีที่ข้อครับ ผมกลับย้อนยุคไปยุคคลาสสิก
อ่าใช่แล้วเหมือนเก็ต
ได้ยินเสียงคีที่ข้อแล้วมันแบบว่าลื่นหูมากเลยนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้โดนมันแล้วโอ้ไล่ โอ้โหไม่ทันได้เห็นตัวเลยครับ ดาโกล่าผมนี่ละฮะ วาสนาของผม นี่น้องชีวิตอะน้อง สนุกจะตายแล้วเจอที่ได้เข้า ดอกก็30,000เลย ไม่มีอะไร drop อุ้ยไล่เร็วได้ละ ไม่มีอะไร drop เลยครับ
ฮาโค
อะไรนะ
F16 F16 น่าจะลงมึงนะ GGT
อะไรนะ
อ่านโคงดิ
กันตายเหลือ2อันครับเอ้ยไม่ใช่กันตาย อะไรเด้งได้ นี่มัน TOP หรือมันดันน้ำมันเนี่ย นี่โดนเฮียอะไรวะเนี่ย เลือดแดงแป๊ด เข้าวาร์ป เข้าวาร์ปเสร็จแล้วก็มาที่ตัวบอสนี่นะ นี่บอสบนนี้ เดี๋ยวเราคุยตัวนี้เสร็จแล้วมันจะมีซอมบี้มาให้เราฆ่าเสร็จแล้วเราค่อยฆ่าบอสต่อ ไม่รู้ครับบอสจะไหวหรือเปล่า เราใส่ฟรีซะด้วย นะคุยตัวนี้เสร็จ จะมีซอมบี้มา <coughs> ไอแผนวงเวทตรงนี้มันเหมือนกับว่าให้เราวาร์ปออกเฉย ไอ้บอสจะตายไหมดูสิ บอสไม่ตายเราก็ตายครับสองอย่าง คุณตาคอมมาจากก็ไม่รู้ เย้ MVP ได้ดอกเหลือง ได้ดอกเล็ก3ดอกหรือดอกใหญ่วะอันนี้ได้ดอกเล็กดอกใหญ่วะ ดอกเล็กกระมังได้3ดอก บอสดอกด้วย เมื่อกี้แวบๆได้ดอกเหลืองด้วยมั้ง ก็จบกิจกรรมลงดันแต่เพียงเท่านี้นะครับ CP ขอบคุณครับ